สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติ ช่องคชโหรานะครับ คลิปที่แล้วผมได้ประชาสัมพันธ์เรื่องการเรียนการสอน ของ คลาสใหม่นะครับ มีคนสอบถามมา ผมก็พยายามจะเอาลงใน YouTube มันทำไม่ได้ ง่ายนัก ขอให้ท่านที่สนใจ แอดไลน์ผมเข้าไปครับ พอแอดไลน์เข้าไปแล้ว ผมจะได้ส่งข้อมูลไปทางไลน์ได้ครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูนะครับ ผมมีดวงชะตา วิธีการดูดวงชะตาสนุกสนุกมาฝากกัน มันเป็นความสนุกสนานของคนบางคน แต่เป็นความทุกข์ยากของบางคนนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนนี้มีกิ๊ก ก็มาดูดวงคบซ้อนนะครับ ว่าเกณฑ์ยังไงเรียกมีการคบซ้อน ดวงชะตานี้จะมีการคบซ้อน วิธีการที่จะดูการคบซ้อนนะครับ เราดูที่ดวงดาวนะครับ มันมีกฎเกณฑ์อยู่2อันน่าสนใจ น่าจดจำนะครับ ท่านที่มีประสบการณ์เป็นโหรมาแล้ว เป็นหมอดูมาแล้ว น่าจะรู้ ถ้าไม่รู้ก็จำอันนี้ไว้ใช้นะครับ คือเกณฑ์ที่1 ดาวคู่นี้ครับ ดาวพฤหัสดาวศุกร์อยู่ด้วยกันกุมกันอย่างนี้ ลักษณะนี้ไม่ว่าจะอยู่ภพใดนะครับ อย่างดวงตัวอย่างนี้อยู่ในภพสหัชชะ ดวงตัวอย่างนี้อยู่ในภพสุภะนะครับ ดวงเนี้ยเขามีเกณฑ์ที่จะคบซ้อนทำอะไรเป็นสอง หญิงจะคบผู้ชายพร้อมๆกันมากกว่าหนึ่ง ถ้าเป็นชายจะมีการเลี้ยงดูเลยมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาดูอีกว่าดาวคู่นี้อยู่ที่ภพอะไร กรณีนี้นะครับ ดาวพฤหัสดาวศุกร์ 5 6 5 6 นี่มีความหมายว่าการแข่งขันความสำเร็จ โชคทรัพย์ จะมีโชคมีทรัพย์ด้วย และมันยังหมายความถึงการทำอะไรเป็นสอง อยู่ในภพสหัชชะ คนคนนี้ภาษาวัยรุ่นปัจจุบันเขาเรียกกินเพื่อนหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีดวงกินเพื่อน ปัจจุบันถือเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับดวงของคนนี้นะครับ ดาวโชคทรัพย์ดาว 5 6 คู่นี้อยู่ในภพสุภะ เขาได้กันพบกันในการศึกษาสุภาพแปลว่าการศึกษา เขา ชอบทำอะไรเป็นสองในวัยรุ่น เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา จะทำงานทำการเป็นสอง นะครับแต่ในวัยรุ่นเนี่ยจะคบซ้อนชอบมากเลยถือเป็นกิจกรรมทำคะแนนประมาณนั้น นี่คือเกณฑ์ที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง ที่จะดูว่า ดวงของคนคนนั้น มีการคบซ้อนหรือไม่ แอบโกหกเราหรือเปล่าหรือว่าในดวงเราเอง ชอบคบซ้อนซะเอง ก็ดูได้วิธีนี้นะครับ กรณีที่สองวิธีที่สองที่จะดูว่ามีการคบซ้อนหรือไม่อย่างไร ให้ดูที่ ภพ ปุตตะ ปุตตะแปลว่าความรักความใคร่ ดูนะครับตัวอย่างนี้ ดาวปุตตะ ลัคนาเขาอยู่ไหน ลัคนาเขาอยู่นี่ ตนุกดุมภะสาชะพันธุปุตตะ ดาวปุตตะ คือพระจันทร์ ไปดูว่าพระจันทร์สถิตที่ไหน ปั้ง ถ้าพระจันทร์สถิตที่ไหนก็ตาม อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่เกิดเรื่องนะครับ ต้องไปสถิตร่วมกับดาวอีกหนึ่งดวง นี่กรณีนี้สถิตร่วมกับพระราหู และดาวดวงนั้นจะต้องเป็นเจ้าเรือนวินาศ นี่ครับ ราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศพอดี28แปลว่าคู่ซ่อนเร้นคู่สมพล นะครับและอีกอันนึงที่แปลก็คือการคบซ้อน เห็นไหมครับ อย่าไปจำเป็น28นะครับจำตามผมคือว่าปุตตะไปอยู่ร่วมกับสุไปอยู่ร่วมกับวินาศ เนี่ยกรณีเนี่ยคบซ้อน ดูตัวอย่างอีก ตัวอย่างนี้ลัคนาเขาอยู่ ที่นี่นะครับ ภพปุตตะของเขาอยู่ที่นี่คือ พระพุธ ในดวงนี้พระพุธสถิตที่ไหน มาสถิตที่สุภะ เรียนหนังสือ อยู่ต่างประเทศอยู่ห่างไกลมีแต่ความเจริญพูดเก่ง สุภะอยู่ร่วมด้วย นี่เห็นไหมครับดาวปุตตะอยู่ร่วมด้วยดาวอีกหนึ่งดวงซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศ กรณีอย่างนี้ สามารถ ฟันเสาธงได้เลยว่า คบซ้อน กรณีนี้นะครับ และ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ดาว5กับ6มักจะถึงกัน กรณีนี้ถึงกันด้วยการโยก 6 โยกหน้ามาเจอ5 5 โยกหลังมาเจอ6เห็นไหมครับดาวคู่นี้คู่สำคัญบอกให้รู้ว่าเนี่ยคบซ้อน มาดูตัวอย่างใหม่นะครับ ในตัวอย่างนี้ ลัคนาอยู่ราศีสิงห์ ดาวปุตตะอยู่ไหนดูนะครับ ดาวปุตตะอยู่นี่ พระพฤหัสเกาะกลุ่มตัวเอง ได้กุมุตเกณฑ์หอมขจรไกลด้วย อยู่ร่วมด้วยดาวอีกดวงหนึ่งคือพระจันทร์ นี่ครับพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ร่วมด้วยที่ ภพตนุ เนี่ยกลายเป็นการคบซ้อน แต่กลายเป็นว่า เจ้าตัว เป็นคนคบซ้อน คนเขาเรียกอะไรนะวิ่งเต้นหา อย่างดวงตัวอย่างที่ผ่านไปทั้งหมดนั่นนะครับ มันเกิดขึ้นตามเวลา แต่กรณีอย่างนี้คือตัวเองชอบคนหนึ่งก็จะชอบอีกคนหนึ่งจะเอาชนะจะเอาให้ได้ แล้วก็จะต้องไปออดอ้อนไปจากการทำการคบซ้อน และซ่อนเร้น ดูตัวอย่างตัวนี้นะครับ ลัคนาอยู่ราศีเมถุนหรือมิถุนคนคู่ สองจิตสองใจอยู่แล้วด้วย ปุตตะเขาคืออะไร ตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะ เจ้าเรือนคือเลข6พระศุกร์เลข6พระศุกร์มาอยู่ที่นี่ ภพสุภะ อยู่ร่วมด้วยกับพระจันทร์ แต่พระจันทร์เป็นกระดุมพระ อ้าวไม่ต้องเกณฑ์นี่ ไม่ใช่ครับ พระศุกร์ตัวเองนะเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย กรณีนี้เนี่ย หมกมุ่นเลยแหละ คนเนี้ยจะหมกมุ่นในการ คบซ้อน และ62ยังเป็นคู่ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น พยายามประนีประนอม นะครับกรณีอย่างนี้ถ้าดวงนี้เป็นผู้ชาย ซื้อบ้านให้คนที่หนึ่งก็จะต้องหาทางซื้อบ้านให้คนที่สอง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีว่ามีความยุติธรรม เนี่ย คบซ้อน วันนี้ ได้เฉลยดวงคบซ้อนให้ดูเป็นตัวอย่าง พอสมควรแล้วท่านก็น่าจะดูดวงตัวนี้ได้เป็นแล้วนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ